สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่นแบบ 3 ตัว ของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อน มีเลข 3 ทุกท่านที่เข้าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ หวยออก 356 31 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า 2 ตัวนะครับ มี 5 กับ 8 งวดที่ออก 865 63 ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 035 ทุกท่าน 035 เด่นกำลังวันเลขเด่นแบบ 3 ตัว วันที่ก็อยู่ด้านบนสุดนะครับ 16 เดือน 9 ปี 2568 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนนะครับ เลขเด่นแบบ 2 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ 3 กับ 4 ก็จะมีเลข 3 นะครับ ไปด้านบนเข้าหลักร้อย หวยออก 356 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 6 เข้าหลัก 10 งวดที่ออก 865 ทางเดินเลขโดยรวม 4 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 3 งวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 2 ตัวทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวมาได้หมดทั้งด้านบนด้านล่าง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 5 นะครับ คำนวณได้เลข 5 สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้เลข 0 หลุดไปนะครับ ก็มาลุ้นกันทุกท่านงวดใหม่ 5 จะมาไหม ถัดมาจะเป็นแนวทางมาครบบนนะครับของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มาไม่ครบทุกท่าน ขาดเลข 5 ไปนะครับ มีเลข 3 กะมีเลข 6 หวยออก 356 ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุด มาครบ 2 มาไม่ครบ 1 สำหรับงวดใหม่ แอดกลมคำนวณได้ 01 34 56 78 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ 01 34 56 78 แนวทางมาครบบน ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มา 2 ตัวนะครับ มี 5 กับ 6 ทุกท่าน 5 กับ 6 ก็เข้าหลัก 10 กับเข้าหลักหน่วย หวยออก 356 งวดก่อนหน้านั้นมาครบเลยนะครับ งวดที่ออก 865 ทางเดินเลขโดยรวมทุกท่าน 4 งวดหลังสุด เข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 3456 นะครับ 3456 แนวทางเลขติดบนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว ต่อมาก็เลขติดบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวอีกสูตรของอาจารย์นะครับ สูตรนี้งวดก่อนมีเลข 3 ไปหลักร้อย สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 01 23 นะครับ 01 23 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นด้านบนด้านล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข 6 นะครับ ไปด้านบนเข้าหลักหน่วย หวยออก 356 31 ทางเดินเลขของอาจารย์ 7 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 5 6 7 ทุกท่าน 5 6 7 ชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไปนี้แนวทางเด่น ด้านบนด้านล่างเลขเด่นแบบ 3 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่สลับบนของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ใบนี้นะครับ หลุดไป แนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง ทางเดินเลขสูตรนี้ของอาจารย์ 4 งวดหลังสุด เข้า 2 หลุด 2 นะครับ แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 83 84 85 93 94 95 03 04 แล้วก็ 05 เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทั้งหมดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยนะครับ สูตรน้องทุกท่านเลขเด่นแบบ 5 ตัว งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวนะครับ ก็คือ 5 กับ 6 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 1 2 3 4 5 นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางสูตรน้องนะครับ ต่อมาก็เด่น 10 หน่วยสูตรพี่ สูตรพี่งวดก่อนก็เข้า 2 ตัวนะครับ มี 5 กับ 6 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 3 4 5 6 7 นะครับ 3 4 5 6 7 แนวทางของแอดบ้านนี้มีรัก ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนโคราชนะครับใบนี้เป็นสูตรเด่น 2 ตัวมาได้หมดทั้งด้านบนด้านล่าง หรือว่าสูตรเด็กปั่นจักรยานนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรนี้ของอาจารย์หลุดทุกท่านคำนวณได้ 7 กับ 9 นะครับหวยออก 3 5 6 3 1 ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 2 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 กับ 7 ทุกท่าน 5 กับ 7 ตามนี้นะครับ แนวทางเด่น 2 ตัวนะครับ สูตรเด่นเด็กปั่นจักรยานแอดคนโคราชคำนวณได้ 5 กับ 7 มาต่อกันที่แนวทางเด่นตัวเดียวของแอด chawalit งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงทุกท่านผมก็ได้มาจริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้เลข 6 นะครับ 6 ก็ไปด้านบนเข้าหลักหน่วยหวยออก 3 5 6 3 1 สำหรับงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ 16 เดือน 9 ปี 2568 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 3 ทุกท่านคำนวณได้เลข 3 มาลุ้นกันครับ 3 จะมาไหม แนวทางเด่นตัวเดียวขนมไทย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นหลัก 10 บนของแอดสาริกานะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรหลัก 10 ของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 5 หวยออก 356 สำหรับงวดใหม่ ใครถามหามาแล้วนะครับ 16 กันยายน 2568 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 156 79 08 นะครับ 156 79 08 แนวทางเด่นหลัก 10 บนของแอดสาริกา ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณ สน.บนคู่คี่สองสูตรมัดรวมกัน แนวทางของแอด Jnet นะครับ งวดที่ผ่านมาสองสูตรของอาจารย์มัดรวมได้ 56 ตรงๆ ทุกท่าน หวยออก 356 31 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์คำนวณได้ 802 กับ 135 มัดกันได้ 81 83 85 01 03 05 21 23 แล้วก็ 25 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดนิติจัดไปทุกท่าน เป็นข้อมูลชุด 3 ตัว งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ รูปแบบนี้งวดก่อนได้ 836 นะครับ หวยออก 356 ทุกท่าน ผิดไปตัวเดียวนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 054 ทุกท่าน 054 แนวทางของแอดนิติจัดไปนะครับ สูตรมัดรวม 3 ตัวด้านบนนะครับ สรุปผลการวิเคราะห์ 10 ข้อมูล ได้แนวทางชุดเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มด้านบนนะครับ ของแอดเอกเมืองย่า แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ